สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ เป็นอีกวันหนึ่งที่ยายหน่อยแวะมาที่ลานปู่นะคะ ก็ได้มาเจอนางรำพอดีเลย เจอนางรำ สวัสดีค่ะ ย่าอาชิ สวัสดีค่ะ เมื่อวานไม่เจอเนาะ ใช่ไหม
ไม่เจอ พอดีย่ากลับไปบ้าน
เหรอ วันนี้มาเจอรำพอดีเลยนะคะ สง่างามมากเลยค่ะ เมื่อวานนี้เหมือนมีเสียงปู่ทักทายด้วยล่ะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าเราอุปทานไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ฮะ ไม่เป็นไร เราเชื่อของเราคนเดียวก็ได้เนาะ
หนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ย กกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนั่นทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ย รัตนาเนาะผู้ลำลงสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย อ้อสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ 10 นิ้ววันทา
ป้าท้ายบ้านนะคะ คุยกับป้าท้ายบ้านพอดีเจอป้าท้ายบ้านก็กำลังรำอยู่กับแม่ดานะคะ แล้วก็ย่าอาชิด้วยนะคะ แก้บนเหรอคะวันนี้
ค่ะ แก้บนให้ FC
อ๋อค่ะ งามมากเลยค่ะ ดูสง่างามมากเลยนะคะ วันนี้อากาศดีเนาะ ไม่ร้อนเท่าเมื่อวาน เมื่อวานร้อนมากเลยอะ วันนี้มากับแม่นะคะ มากับแม่แล้วก็มากับเพื่อนสาวอีกคนนึงนะคะ ส่วนคุณตาอยู่บ้านค่ะ คุณตาอยู่บ้าน ให้น้องสาวดูแลนะคะ ให้น้องสาวดูแลอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวกลับจากนี้เราก็ยายหน่อยจะเลยไปคำชะโนดนะคะ ตามยายหน่อยไปนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้ก็ขอเก็บบรรยากาศสวยๆ อากาศดีๆ ที่วังปู่ปาริจิตของเราไว้ก่อนค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลย เพราะว่าไม่มีแสงแดดนะคะ ร่มรื่นค่ะ วันนี้ร่มมาก แล้วก็ช่วงที่มาก็เจอฝนตกนะ เจอฝนตก ก่อนให้กำลังใจลูกชายก่อน เขาลักส่อง เขาลักส่อง
ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไปเรียบร้อย เอาไหมลูก เอาไหม
ครับ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาเงาะมาให้
เซอร์ไพรส์ไม่มา ไม่บอกก่อน ไม่ได้ทำคลิปบอกก่อน
อ๋อ เมื่อวานก็มีเหรอ อ๋อ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คงไม่ได้มา วันนี้มาธุระก่อน เพราะว่าเมื่อวานนี้ยังไม่เสร็จ
ออกจากนู่นมา
เหรอ
บ่าย 2 มาถึงนี่ตี 5
เหรอ
เออ เมื่อคืนวิ่งมื้อนึงก็คืนหนึ่ง
มื้อนึงก็คืนหนึ่ง ขับมาเองบ่ เก่งเนาะ เนี่ยยายหน่อยมายังเอายายมาเป็นเพื่อนเลย เอายายมาเป็นเพื่อน
ยายสมรเก่งค่ะ ขับรถ
เมื่อวานก็ไม่เจอภาษา
ภาษาไม่ได้มาเมื่อวาน ป้าแซวอยู่มื้อเช้านี้ป้า เมื่อวานนี้เฮ็ดบุญอัน เฮ็ดบุญรักบ้าน
จ้า จ้า ค่ะ
ป้าแซว
มาดูหนุ่มๆ ทำงานกันค่ะ วันนี้ลุงเสือมาช่วยลุงพลทำงานนะคะ บ่าวนุก็มาค่ะ บ่าวชิดด้วยค่ะ แล้วก็พ่อฟื้นนะคะ ช่วยกันทำงาน อยู่บนนู้นค่ะ ทำอะไรตรงนี้คะ ทำห้องบ่
ห้องพี่โอม
อ๋อ ห้องพี่โอม ทำห้องพี่โอมเนาะ
แล้วทำเป็นสองห้อง เป็นชั้นบนและชั้นล่าง
สายหยังเนาะวันนี้
สายก็คือดอก ตอนนี้ก็ช่วยกันอยู่สี่คนหลายคนนะ ชิดกาแฟด้วยนะคะ FC สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายหมอนสวยนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวยเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวหน่อยค่อยจะได้กินข้าววันนี้นะ
<laughs> จริงๆ ยายหมอน ยายสมอนแกสวยจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าอายุเท่าไหร่นะ
66 นี่เดือนหน้าวันที่ 19 67
67 โอ้
จ้า เดือนหน้าเนี่ย
67
67 เดือนหน้า 19
ดูยังเหมือน 40 อยู่เลยยายหมอน
จ้า มันไปหมดแล้วค่ะ
ต้นแคต้นนี้แหละที่มีงู ที่เจองูกันใช่ไหม สองพี่น้อง สองพี่น้องนั่งทำงานหรือนั่งทำอะไรน่ะ
หนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ย กกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนั่นทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ลักษณะเนาะผู้ลำลงสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย อ้อที่ลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นเพ็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ท่านพัดพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสกุลเนานอนยัง บายสีตั้งย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไป ไผซอย ลูกหลานข่อยกะว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม ชาวเมืองหุ่ม
คุณยายบอกว่าอยากเห็นลุงนู่น ลุงลงมาลำบาก ลงมายากเนาะ มันลงยากอยู่ข้างหลังคาพุ่นนะคะ จะกลับแล้วลุง ธุระเสร็จแล้ว จ้า สวัสดีค่ะ